สวัสดีค่ะ ซีเทรนด์วันนี้อยู่กับพลอยนะคะ พลอยจะพาทุกคนมาตามรอย MV เพลงดังกัน แล้ว MV เพลงดังที่พลอยจะพามาตามรอยวันนี้นะคะ ก็อยู่ที่ mrt สามย่านอีกแล้วค่ะ และ อี พี ที่แล้วนะคะ ถ้าใครได้ดูเนี่ยพลอยก็พามา mrt สามย่านเหมือนกัน เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาครบทั้งเรื่องกินทั้งเรื่องเที่ยวไปเราไปตามรอย MV เพลงดังดีกว่าค่ะ
ที่บอกเลิกวันนั้น
ฉันไม่ได้ตั้งใจ เหมือนพี่อิงไหมคะ อันนี้พี่พลอยวรันทรนะคะ ก็ขายอยู่
ก็ขายอยู่
ตอนนี้นะคะเราอ่ะถึงแล้วนะคะที่ร้านฉูฝางค่ะ โครงการดากอนทาวน์นะคะ จุฬาซอย ห้า ลงจาก mrt สามย่านมาต่อรถแป๊บเดียวถึงค่ะ และเขาบอกว่าที่นี่นะคะทุกคนมีเมนู signature ที่แบบอร่อยมากจนต้องลอง สั่งเลยค่ะ เริ่ม และตรงหน้าพลอยนะคะ ก็คือเมนู signature ของชูฟางนั่นเองค่ะ ที่พลอยต้องมาที่นี่นะคะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยเป็นสถานที่ถ่ายทำ MV ของพี่อิงค์วรันธรค่ะ ชื่อเพลงว่าอยากเริ่มต้นใหม่กับคนเดิม
ที่ตอนนั้นฉันพลั้ง
แล้วร้านฉูฝางที่นี่นะคะ ก็ตกแต่งเขาเรียกว่ามีเอกลักษณ์มีสไตล์ของตัวเองมากเลยค่ะ คือเป็นร้านอาหารสไตล์จีนฮ่องกงที่ตกแต่งอย่างเงี้ยก็เพราะว่าพี่เจ้าของร้านเนี่ยเป็นคนจีนค่ะ เขาก็เลยเหมือนแบบหยิบกิมมิคเล็กๆน้อยๆของความเป็นจีนฮ่องกงมาตกแต่งร้านทำให้แบบเออดูน่าสนใจมากขึ้นแล้วก็นี่ค่ะ เมนูอาหาร signature ที่พลอยบอกไปนะคะนี่อันนี้ภูมิใจนำเสนอมาก เพราะว่าเป็นเมนูที่อยู่ใน MV เพลงของพี่อิงค่ะนั่นก็คือข้าวอบรวมนั่นเองค่ะ เมนูแรก และเมนูที่สองที่ภูมิใจนำเสนอมากๆนะคะ ก็คือเมนูชื่อว่าตันตันเมียนค่ะ ก็คือเหมือนแบบเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยว แต่ว่ามันดูไม่ใช่เส้นก๋วยเตี๋ยวมันดูเป็นเส้นแบบเส้นใหญ่อะ เส้นบะหมี่ใช่ไหมคะ เส้นบะหมี่กับซี่โครงหมู ซึ่งแบบว่าคลุกซอสก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวจะลองชิม และเมนูสุดท้ายนะคะ ดูแซ่บมากดูอร่อย จะบอกว่าเมนูนี้เนี่ยเป็นเมนูแนะนำของที่ฉูฝาง ข้าวอบกะเพราหม่าล่า เริ่มเลยไหม ขอเริ่มจากเมนูพี่อิงค์วรันธรก่อนเลยละกันนะคะ เปลี่ยนชื่อให้เขาแล้วเรียบร้อยหนึ่ง เป็นเมนูข้าวอบรวมนะคะ ที่เป็นข้าวหน้ารวมเพราะว่านี่ค่ะทุกคน มีซี่โครงหมู แล้วก็ไก่อบ ไก่อบชิ้นเบ้อเริ่มเลยอะแล้วก็มีกุนเชียงนะคะ นี่เหล่ากุนเชียง แล้วก็มีเห็ดหอมนะคะ แล้วก็มีผักต่างๆ เลือกไม่ถูกเลยว่าจะกินอะไรก่อน ขอเป็นซี่โครงหมูก่อนละกัน เพราะว่าเล็งมานานละ ต้องกินกับข้าวแล้วก็กินกับผักด้วยนะคะ หอมมาก อืม หมูนุ่มมาก บวกกับซอส เราก็ไม่รู้ว่าเขาใช้ซอสอะไรแต่ว่าเอออร่อย ลองเป็นไก่อบบ้าง ไก่อบกับกุนเชียงเนี่ยนะคะ texture แรกที่กินไก่ไป ขอเคี้ยวก่อนละกันคำใหญ่มาก <laughs> คำใหญ่เลยเนื้อไก่คือมันนุ่มมาก แต่ว่าซอสอะก็มีความแบบซึมเข้าไปถึงหนังไก่ แล้วคือปกติหนังไก่เวลาไก่อบหรือไก่ย่างอะไรอย่างเงี้ยที่เราเคยกินใช่ปะหนังมันจะแข็งแข็งแห้งๆ แต่ที่ฉูฝางอะหนังแบบนุ่มไก่หรือหมูอะก็คือแบบโอเคทั้งคู่ ถ้ามีสิบคะแนนให้ร้อยคะแนนพูดตามตรงพูดจริง เมนูต่อไปค่ะ ตันตันเมี่ยน ก็คือเป็นเหมือนแบบเส้นบะหมี่ แล้วก็มีไข่นะคะ แล้วก็มีซี่โครงหมูโอ้แล้วก็มีซอสตรงนี้ด้วย เราก็ไม่รู้ว่าจะเผ็ดไหมหรือยังไง เราต้องทำการคลุกนะคะ ให้มันเข้ากัน เนี่ยค่ะ ซี่โครงหมูอันนี้นะคะ แตกต่างจากอันที่ข้าวอบรวมนะคะ เพราะว่ามันมีซอส ซอสแบบเผ็ดๆ เหมือนแบบหม่าล่าอะไรอย่างเงี้ย อร่อย ถือว่าเข้ากันกับตัวเส้น เหมือนแบบว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวบะหมี่อะไรประมาณเนี้ย แล้วก็เหมือนเดิม คือซี่โครงหมูก็คือนุ่มมาก อีกนิดนึงก็คือหนุนแทนเป็นหมอนนอนได้เลย และเมนูสุดท้ายนะคะ ที่ฉูฝางแนะนำให้ทุกคนต้องมาลองนะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ ข้าวอบกระเพราหม่าล่าค่ะ จริงๆตอนที่สั่งมากลิ่นที่ได้แบบหอมหวน แล้วก็เป็นจานที่อยากทานมากที่สุด อืม เมนูนี้นะคะ น่าจะเหมาะกับคนที่เหมือนแบบว่าชอบทานรสจัด ชอบทานแบบว่าหม่าล่า ถ้าแบบว่าใครที่ทานเผ็ดไม่เก่งเนี่ยอาจจะแบบว่าต้องขอ request เขาแบบว่าเผ็ดน้อยลง เพราะว่าจานเนี้ยคือแซ่บเม็ดพริกหม่าล่าทุกคนมันคือมันได้กลิ่น แล้วก็ตามมาด้วยกะเพราเออเราก็ไม่คิดแต่ว่าหม่าล่ากับกะเพรามันจะอยู่ด้วยกันได้สรุปก็คืออยู่ด้วยกันได้ค่ะ แล้วก็อร่อยด้วย อืมในสามเมนูนี้ ข้าวอบรวม ตันตันเมี่ยน แล้วก็ข้าวอบกระเพราหม่าล่า เมนูที่พลอยนะคะ อยากแนะนำให้ทุกคนต้องลองสั่ง ถ้าเกิดว่ามาฉูฝางนะคะ นั่นก็คือเมนูที่ชื่อว่า ข้าวอบรวมค่ะทุกคน เมนูนี้นั่นเอง สาเหตุต้องเลือกเมนูนี้นะคะ เป็นเพราะว่าจะได้กินทั้งไก่ ได้กินทั้งซี่โครง ได้กินแบบว่าของดีของที่นี่ เพราะว่าไก่เขาอะมันดีจริงๆทุกคน มันมีความแบบนุ่ม หนังมันนุ่ม เนื้อมันแบบมันหอม แล้วก็ซี่โครงหมูอะเนื้อมันก็นุ่มมาก ถ้าเกิดว่ามาคนเดียวนะคะ เราก็สั่งสามอย่างแล้วมันทานไม่หมดนะคะ ก็แนะนำให้สั่งข้าวอบรวมค่ะ และนี่นะคะก็คือเหตุผลที่พลอยจะต้องเปลี่ยนชุดค่ะทุกคน เพราะว่าพลอยเนี่ยอยากมาตามรอยพี่อิงค์วรันธรค่ะทุกคน แล้วถ้าใครนะคะที่อยากมาตามรอยพี่อิงค์วรันธรนะคะ ก็สามารถมาได้ชูฝางนะคะ เปิดทุกวันยกเว้นวันอังคารนะคะ เปิดตั้งแต่ สิบโมงเช้าจนถึง หนึ่งทุ่มนะคะ ก็คือสามารถลง mrt สาม ย่านมาได้เลยนะคะ แล้วจากนั้นก็ต่อรถมาที่ดากอนทาวน์นะคะ จุฬาซอย ห้า แป๊บเดียวถึงค่ะ เดี๋ยวพลอยขอตัวไปกินก่อนนะคะ แล้วคาเฟ่ต่อไปเนี่ยเราจะเปลี่ยน mood ค่ะ จากอาหารสไตล์จีนฮ่องกงเนี่ย เป็นอาหารสไตล์แบบว่าฟิวชั่นอเมริกันยุโรปเออไปแถบนู้นบ้างนะคะ เราจะหลุดออกจากเอเชียนะคะ ไปทางฝั่งนู้น แต่ตอนนี้ขอตัวไปกินก่อนนะคะ แล้ว MV เพลงดังเพลงที่ สอง ที่พลอยพาทุกคนมาตามรอยเนี่ยอยู่ที่นี่เลยค่ะ mrt หัวลำโพงค่ะ ไปค่ะ เราไปตามรอย MV กันดีกว่า ตามรอย MV เพลงเศร้าใครที่อกหักนะคะกำลังแบบว่าช้ำอกช้ำใจเนี่ยต้องดูร้านนี้เลยค่ะ
ถอยออกไป หมดความหมาย ไม่มีค่า
ร้านนี้นะคะเป็นสถานที่ถ่าย MV เพลงที่มีชื่อว่าหมดความหมายนะคะของพี่ๆวงโปเตโต้ค่ะ แล้วที่นี่นะคะก็ไม่ใช่ที่ไหนค่ะ นั่นก็คือ Buddha and และสถานที่ถ่าย MV นะคะก็ไม่ใช่ที่ไหนค่ะ นั่นก็คือคาเฟ่ที่ชื่อว่า Buddha and Pals ค่ะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยคนจะไม่ค่อยจำชื่อนี้ค่ะ เพราะว่าชื่อตึกเขาเนี่ยมีชื่อว่ากาลเวลา House จริงๆแล้วข้างบนเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเหมือนแบบว่าโฮสเทลเนอะแต่ข้างล่างเนี่ยเขาจะเป็นคาเฟ่ซึ่งจะบอกว่าตอนกลางวันเนี่ยเป็นคาเฟ่นะคะ แต่เพื่อความสมจริงที่สุดนะคะ เราเนี่ยเลยเลือกมาเวลานี้เพื่อแบบว่าจะเป็นอากาศแบบเป็นบาร์ถ้าแบบว่าใครรู้สึกแบบ อกหักช้ำใจหรือว่าจะจะมานั่ง drink ที่นี่ก็ได้ เพราะว่าอะไรรู้ไหมตอนประมาณทุ่มครึ่งเนาะประมาณทุ่มครึ่งเขาเนี่ยจะมีดนตรีสดให้ฟังด้วย แล้วก็เจ้าของร้านเขาเล่าให้ฟังว่าที่เนี่ยสถาปัตยกรรมอย่างเงี้ยเขาเรียกว่ามีความคลาสสิกมันเหมือนแบบพาเราอะย้อนกาลเวลากลับไปในช่วงอดีตทำให้เราเหมือนแบบอยู่อีกโลกนึงอะไรประมาณเนี้ยก็มานั่ง chill out hang out กันในที่นี่แล้วก็ระหว่างที่เรากำลังรอเมนู signature ที่เขามาแนะนำนะคะเดี๋ยวจะพาทัวร์บรรยากาศรอบๆร้านก่อนนะคะ แล้วนี่นะคะ ตรงหน้าที่ทุกคนเห็นก็คือเมนู signature ของคาเฟ่ Buddha and Pals ค่ะ ขอแนะนำที่เมนูแรกก่อนดีกว่าค่ะ เมนูนี้เลยสปาเกตตี้ไทย spicy with seafood นะคะก็จะเป็นสปาเกตตี้กับกุ้งหอยปูปลาซีฟู้ดต่างๆ แล้วก็เมนูที่ สองเขาเป็นเมนูทานเล่นนะคะ อันนี้ค่ะ ชื่อว่าโครเก้ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าคืออะไร แล้วว่าเราจะลองชิมดูนะคะ เขาบอกว่าอันเนี้ยก็แนะนำเหมือนกัน และเมนูที่สามตรงเนี้ยกลิ่นมันแบบยั่วยวนใจมาก ชื่อว่านอร์ดิก้าค่ะ ก็คือเป็นแซลมอนแล้วก็อะโวคาโดนั่นเอง มาถัดกันที่เครื่องดื่มกันดีกว่าค่ะ นี่จะบอกว่ามี สอง ตัวนะคะ ไม่ใช่ว่าพลอยแบบว่าเป็นเด็กอ้วนนะคะ แต่ว่าพี่เขาเนี่ยแนะนำให้ค่ะ อันนี้จะเป็นม็อกเทลนะคะสำหรับใครที่ไม่ no alcohol นะคะ อันนี้ชื่อว่า Crab Butt ค่ะส่วนใครนะคะที่มาคาเฟ่ในตอนเช้าหรือว่าตอนกลางวันเนี่ยก็จะมีเมนูนี้ค่ะที่แนะนำก็คือการเวลา ห้าเก้า นั่นเอง มาค่ะ ขอเริ่มกันที่นอร์ดิก้ากันก่อนเลยละกันนะคะ นี่ อืม ไม่รู้จะพูดอะไรนอกจากคำว่าอร่อยมีแซลมอนชิ้นใหญ่มากค่ะทุกคน ถัดมาจากนอร์ดิก้านะคะพลอยขอลองเป็นนี่เลยค่ะ สปาเกตตี้ค่ะ ตอนนี้รู้สึกว่าเหมือนไม่ได้อยู่ประเทศไทยแล้วทุกคน รู้สึกเหมือนว่าอยู่อิตาลีหรือว่าอยู่ต่างประเทศด้วยเพลงด้วยแล้วก็ด้วยแบบรสชาติอาหารนะคะ แล้วก็ด้วยบรรยากาศต่างๆอะไรอย่างเงี้ย ร้านเนี้ยเหมาะมาก อันนี้นะคะ โครเก้คือพลอยก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร อืมคือมันบดทอดค่ะทุกคน ท็อปปิ้งด้วยแบบว่าซอสอะไรก็ไม่รู้แหละแต่อร่อย คือมันกาลเวลาจริงทุกคนมันเหมือนแบบว่ามันแบบข้ามกาลเวลากำลังนั่งชิลอยู่ แล้วก็มองวิวทิวทัศน์ที่แบบว่าเป็นตึกสไตล์ยุโรป ดื่มม็อกเทล แล้วก็มีกลิ่นอาหารหอม แล้วก็เพลงแบบแนวแจ๊สมันได้จริงอะ อืมเขาบอกว่าอีกตัวหนึ่งนะคะ กาลเวลา ห้าเก้า อันเนี้ยก็เป็น signature ของเขาเหมือนกัน ถ้าเกิดว่ามาคาเฟ่นะคะ ก็อยากให้สั่งอยากให้ลองตัวนี้ เหมือนกาแฟผลไม้หรือว่าเป็นกาแฟส้ม มันเหมือนผสมหลายอย่างค่ะทุกคน มันไม่เหมือนกาแฟที่เราเคยไปกินมา อี พี อื่นๆ สำหรับใครนะคะที่ชอบการมาคาเฟ่แล้วก็บาร์แบบนี้นะคะ หรือว่าอยากมาตามรอย MV เพลงดังของพี่ๆวงปอเตโต้เนี่ยก็สามารถมาได้ค่ะ ลง mrt หัวลำโพงนะคะ จากนั้นเนี่ยต่อรถมาร้านนี้นะคะ เปิดตั้งแต่ สิบโมงเช้าจนถึงเที่ยงคืนค่ะ ถ้าเป็นคาเฟ่เนี่ยสามารถ walk in มาได้เลยนะคะ แต่ถ้าเป็นบาร์เนี่ยต้องโทรจองก่อนนะคะ เพราะว่าบอกว่าที่เนี่ยคนเยอะมากค่ะ เพราะว่าฮอตฮิตมาก และสำหรับ อี พี หน้านะคะพลอยจะไปกินไปเที่ยวไปลงสถานีไหนเนี่ยอย่าลืมติดตามช่อง ceemeagain นะคะสำหรับวันนี้เนี่ยขอตัวไปนั่งจอยข้างในก่อนนะคะ บ๊ายบาย